MB Channel สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมที่จะเป็นสื่อกลางรวบรวมและถ่ายทอดสาระความรู้รอบด้าน หลีกหนีความจำเจด้วยรายการคุณภาพที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมมากมาย นำเสนอทุกเรื่องราวอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี มุ่งมั่นสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อให้คุณผู้ชมรอบรู้รู้รอบไปกับเรา สามารถรับชม MB Channel ผ่านดาวเทียมไทยคม ห้า ระบบ C band ความถี่ สามแปดห้าสี่ เมกะเฮิรตซ์ Symbol Rate ห้าเก้าสองห้า เมกะ symbol เอฟ พี ซี สามทับสี่ Polarization Vertical ซึ่งสามารถส่งสัญญาณออกอากาศครอบคลุมกว่า ยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก MB Channel